สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับเช้าวันพฤหัสที่ 13 มกราคมนะครับ 6:52 น.นะครับอัปเดตภาพรวมของ XAU ภาคเช้านะครับ เดี๋ยวเราดูที่แฟนเพจเทรดทองนะครับผมอัปเดตไว้นะครับ2ครั้งเมื่อวานเนี่ยนะครับ เมื่อวานนะครับ17 ชั่วโมงที่แล้วนะครับภาพเป็นแบบนี้นะครับ ภาพเมื่อวานนะครับน่าจะเปิดอยู่ประมาณ 182120เนี่ยนะครับแล้วก็เด้งขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็ปรับลงมาทิศทางประมาณนี้ นะครับภาคบ่ายเริ่มจะยก high ยก low นะครับ มันเป็นการเด้งนะครับคือผมเขียนว่าเด้งนะ ในกรอบตรงนี้นะครับ1821 1822เนี่ยไม่ผ่านมันจะลงทางนี้นะครับ กรณีผ่าน high เดิมนะครับตรงนี้ไปผ่าน123ไปนะ1823จะขึ้นมาทาง2528อะไรที่ทางประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เมื่อวานนี้เขาย่อหลุด low ตรงนี้มานะครับ1815หลังจากนั้นก็กลับตัวขึ้นไปผ่าน high เดิมไปเมื่อคืนนะครับ เรามาดูภาพต่อเนื่องนะ หลังจากนั้นนะครับ10ประมาณ10ชั่วโมงที่แล้วนะครับหรือว่าหลังจากนั้นประมาณ7ชั่วโมงนะครับ ผม อัปเดตไว้อีกทีนะครับตอนที่เขากลับตัวนะ ตรงนี้เขียนว่า XAU ย่อลงมาทำจุดต่ำสุด1814นะครับก็คือตรงนี้ นะครับแล้วก็ล่าสุดเด้งขึ้นอยู่ในกรอบ sideway 1814 1823นะครับตรงนี้คือ high เดิมนะครับ ตรงนี้เป็น high 3อันนี้เป็น low 4นะครับก็คือชุดที่ปรับลงมาเมื่อวานนะครับ14นะครับ23ก็คือกรอบ sideway ตรงนี้ นะครับ กรณีนะครับเป็นเด้งนะครับมันก็จะเด้งไปทาง1921นะครับ แต่ถ้ามันจะขึ้นต่อเขาจะต้องผ่านแนว1823นะครับ25 28 32นะทิศทางขึ้นตรงนี้นะครับเขาจะผ่าน high เดิมไม่มานะครับก็จะขึ้นมาตรงที่ผมที่ทดสอบขึ้นเนี่ยนะครับ แนวต้านสำคัญในภาพใหญ่ก็คือ high เดิมตรงนี้3032เนี่ยมันมีโอกาสจะไม่ผ่าน ของเมื่อวานนะครับแต่ล่าสุดก็ไปติดอยู่ประมาณ1828แล้วก็ย่อมาเช้านี้นะทีนี้เราดูกราฟจริงกันนะครับ กราฟจริงล่าสุดในเช้านี้ผมให้ดูผ่าน Trading View นะครับ Trading View ก็ ภาพเดียวกันนะครับที่ผมส่งให้พวกเราดูเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวดูนิดนึงนะ ภาพตรงนี้นะก็คือภาพเดียวกันคือมันมีแนวต้านอยู่2เนี่ยตำแหน่ง2ตำแหน่งนี้นะครับ อันนี้โพสต์ไปตอนเกือบ4 ทุ่ม นะครับที่มันมีโอกาสจะติดก็คือตรงนี้28กับ32อ่ะ นะครับเมื่อคืนเขาขึ้นไป28นะ ทีนี้มันมีโอกาสที่จะติดเพราะว่า ตรงนี้มันเป็นไฮเดิมด้วยมันมีแนวต้านนัยยะด้วยนะครับแล้วก็สัดส่วนการเคลื่อนที่สังเกตว่าในการขึ้นเนี่ยยก high ยก low ยก high ยก low ยก high ยก low เนี่ย คือมันย่อน้อยๆเนี่ยมันก็ขึ้นไปได้แต่ว่าสัดส่วนมันอยู่ใกล้ๆเนี่ย เห็นไหมครับ1828 1832เนี่ยมันเป็นนัยสำคัญมันอาจจะไปติดก็ได้นะครับแล้วปิดตลาดไป นะครับอันนี้ที่จะส่งไปนะครับที่ทีนี้ไอ้คำที่ผมบอก ตามรูปนะฮะ ที่ส่งไปตามรูปนะแล้วก็ บอกให้พวกเราฟังไปนะ ดูตรงนี้นะ คือ มันมีที่มาอยู่นะครับตอน ใกล้ๆกับ4 ทุ่มหลังจากนั้นประมาณสัก3 นาทีผมส่งอันนี้ไปนะผมว่า XAU แนวต้านที่ใกล้ที่สุดนะครับ28นะ283032นะครับก็ที่มาตรงนี้แหละนะครับ ตรงนี้ไม่ผ่านหลายรอบนะคืออาจจะย่อได้นะ คือแต่ว่าถ้าใครบายต้นทุนต่ำกว่า1814นะก็คือโลของเมื่อวานเนี่ยเราพอถือลุ้นได้นะครับ มันพอถือลุ้นได้นะครับสำหรับใครที่มองลงเนี่ยให้ไป sell ข้างบนเพราะว่า ถ้าเรา sell ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผมโพสต์ไปนะ มันก็ดีมันขึ้นไปต่อนึกออกไหมครับ มันขึ้นไปต่อ ก็เราก็จะโดนลากไปอีกใช่ไหม นะครับทีนี้เรามาดูกราฟกัน นะครับ กราฟเนี่ยเดี๋ยวให้ดู นะครับแบบนี้นะ คือในภาพใหญ่เนี่ยลองดูถอยกลับมานิดนึงนะ คือภาพใหญ่มัน high มันอยู่นี่นะ high นะครับแล้วก็ low ภาพใหญ่ก็คือ high ประมาณ18 1877ภาพแบบนี้ก่อนนะเรามองนี้ก่อนนะ คือในภาพใหญ่มันลงมาแบบนี้ใช่ไหม นะครับหลังจากนั้นมันก็ยก high นะ แล้วก็มันทำ low ไว้ตรงนี้ นะครับชุด ที่ลงมาก่อนเนี่ยมันเด้งขึ้นมารอบแรกมันติดประมาณ1830นะครับ3032เนี่ย ขึ้นไป32ก่อนแล้วก็ย่อลงมาเด้งขึ้นไปไม่ผ่านตัว30แล้วก็ทิ้งลงมาเนี่ยไอช็อตที่ทิ้งลงมาตรงนี้ มันเป็นการย่ออยู่นะครับยังมองเป็นการย่ออยู่เพราะว่า ถ้าเรา Fibo วัดนะ คลิกตรงนี้นะครับแล้วก็ low นี่นะ low นะครับ แล้วก็ high นี้เราวัดย่อดูนะ คือมันมีความพอดีอยู่นะครับเหมือนนะครับmarket maker นะหรือว่าเจ้ามือนะ คนที่เขา control กราฟเนี่ย ที่กราฟที่มันขึ้นมาแบบนี้นะครับที่มันลงแบบนี้นะครับที่มันขึ้นแบบนี้นะครับมัน มีคนที่มีเงินเยอะกว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นกองทุนกองใดกองหนึ่งนะ control ให้กราฟเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ถ้าเราดูเนี่ยผมประเมินว่าไอ้ชุดนี้เขาขึ้นมาก่อนใช่ไหม ชุดนี้ย่อลงมาใช่ไหมครับชุดนี้มันลงมาแนวสำคัญพอดี นะครับ แล้วเขาก็ไล่ขึ้น คือในภาพใหญ่มันมีโอกาสเหมือนกันว่ามันจะขึ้นแบบนี้ และเนี่ยคือย่อและเนี่ยคือจะขึ้นต่อ ไปทิศทางประมาณนี้นะครับถ้ามันผ่าน high เดิมมานะ1832นะครับถ้าผมพูดนะวันไหนจบพูดจบไปนะครับแล้วไปเจอทีว่าเขาผ่าน1832ไปนะครับเขาจะมาเทรดในกรอบนี้นะ32ไป53นะกรอบนี้นะครับแต่เช้านี้เห็นเขาย่อใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องตามดูทีนะครับว่า ความน่าจะเป็นว่าเขาจะย่อลึกไหมนะครับถ้าย่อไม่ลึกมันจะขึ้นต่อนะ เข้าใจภาพนี้กันนะครับ ทีนี้ตอนนี้เราเทรดกันอยู่ในตรงที่เขาย่อมาเช้านี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ดูภาพนี้ด้วยกันนะครับ นะครับคือถ้าเราดูในภาพล่าสุดเนี่ยนะ เราจะมองจาก17นะครับ1783ขึ้นมาเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเคลื่อนที่ไปทิศทางนี้นะ ก็คือขึ้นไปเนี่ย นะครับในขึ้นมันก็จะมีสังเกตว่า มันมีการยก high ยก low ยก high ยก low ยก high ยก low ยก high ใช่ไหมอันนี้ก็ high อันนี้ก็ low อันนี้ก็ high อันนี้ low high low ใช่ไหม ขึ้นมาแล้วก็ย่อน้อยๆขึ้นใหม่ย่อน้อยๆขึ้นใหม่ย่อน้อยๆผ่าน high ขึ้นใหม่นะครับทีนี้ ที่ผมบอกว่ามันมี Market Maker Control อยู่นะ เราใช้ไฟโบวัดนิดนึงนะครับ ชุดนี้ขึ้นไปแล้วย่อเมื่อวานนะผมวัดอะไรดูนะ เนี่ย มันลงมาเท่าไหร่ครับ1815สัดส่วนสำคัญพอดี 38.2 ช็อตนี้นะ ช็อตก่อนหน้านี่ low อยู่นี่ใช่ไหมอันนี้ high นี่ใช่ไหมครับ ที่ลงมาใกล้เคียงกันนะ38.2คือแบบนี้มันย่อน้อยๆมันจะขึ้นต่อนะครับคือมันจิตวิทยาก็ประมาณนี้นะ คือตอนนี้ไอ้ เจ้ามือเขาไล่ขึ้นมาใช่ไหมแล้วเราขาย นะครับนักลงทุนส่วนหนึ่งขายเขาก็ยอมให้ย่อนิดหนึ่งแล้วก็เขาก็ไล่ขึ้นใหม่ นะครับแล้วก็ย่อลงมาใหม่ใช่ไหมแล้วก็ไล่ขึ้นใหม่ นะครับแล้วก็ย่อมาแล้วไล่ขึ้นใหม่ใช่ไหม คือไอ้ตอนที่ พวกเราขายมาหรือว่าเขาขายเองเนี่ยมันเป็นการย่อก็จะขึ้นต่อหมายความว่านะครับถ้าเมื่อวานเนี่ยนะ ในช็อตเนี้ยถ้าใคร sell มาใช่ไหมก็กำไรอยู่นะ แต่ ถ้าเราไม่ปิดสุดท้ายเขาลากเรากลับมา เราก็กลายเป็นติดลบไปเลยนะครับคล้ายกัน ก็คือตรงนี้ถ้าเรา sell มาใช่ไหมถ้าเราทนถือเนี่ย ก็กำไรอยู่แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ปิดก็ไล่กลับมาเหมือนกันจะบอกว่านะครับคือในแนวโน้มเนี่ยในทิศทางเนี้ย มันเป็นทิศทางขึ้นใช่ไหมนะครับมันจะขึ้นมากย่อน้อยขึ้นมากย่อน้อยขึ้นมากย่อน้อยเนี่ยมันก็เรียกว่ามัน เป็นขาขึ้นใช่ไหมต่างกันตรงนี้ลงลงเด้งลงเด้งลงเนี่ย ลงมากๆเด้งน้อยๆนะครับอันนี้เป็นฝากเป็นไอเดียไปนะทีนี้เวลาเขาทำราคาเนี่ยมันจะมี pattern การทำราคาหลายแบบนะก็ค่อยศึกษาเอาแต่ว่า คือถ้าวันไหนพวกเราเห็น pattern ประมาณนี้นะครับ ขึ้นและย่อน้อยๆเนี่ยมันจะ new high นะครับ new high มาก new น้อยต้องวัดอีกที ขึ้นย่อน้อยๆเนี่ยมันจะ new high เนี่ย ก็เลยเป็นที่มาว่าให้ไป sell จากสูงๆมาเพราะว่าดูแล้วเนี่ยสัดส่วนการขึ้นเนี่ยที่ผมวัดให้พวกเราดูเนี่ย มันคือ ตรงนี้นะเราวัดเทียบแบบนี้ขึ้นไปเมื่อวานนะครับ เนี่ย มันมีโอกาสจะติดแนวใดแนวหนึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็ใน detail ย่อยๆเดี๋ยวมันจะขึ้นต่อแบบนี้มีโอกาสจะขึ้นแบบนี้ขึ้นไปได้ นะครับแนวต้านของภาคเช้าเหมือนเดิมนะ ก็คือ high เดิม28นะครับ3032เนี่ยดูโซนนี้ก่อนแล้วกัน นะครับทีนี้เวลามันขึ้นไปหนึ่งรอบใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะมีพักได้ด้วยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นนะถ้าผมพูดจบไปนะครับ แล้วผมอัปเดตให้ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ขึ้นแบบนี้ขึ้นย่อแล้วก็ขึ้นแล้วก็ย่อลึกแบบนี้ แล้วก็ขึ้นใหม่แบบนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเรามองถอยลงมาเนี่ยเราเห็นว่าไอ้ก่อนหน้ามันชุดนี้ย่อแล้วก็ชุดนี้ถ้ามันเป็น อันนี้ถ้าตอนนี้คือ0อันนี้เป็น high 1นะแต่ว่าตอนนี้เป็น low 2อันนี้เป็น high 3เนี่ย ถ้ามันจะทำ low 4ใหม่เนี่ยมันอาจจะลงลึกก็ได้นะแต่ว่า มันก็จะขึ้นไปต่อแบบนี้ นะครับเช้านี้ต้องดูอีกทีนะเดี๋ยวผมจะ ให้ดู detail เยอะๆตรงนี้นะ ใน time frame เล็กเนี่ยจะเข้าใจว่า มันน่าจะไปทางไหนนะครับเราก็พยายามเดาพฤติกรรมกราฟนะครับแต่เบื้องต้นนะ ที่เราวัดขึ้นแบบนี้เทียบไปเนี่ยมันไปติดโซนแรกใช่ไหม แล้วมันก็ย่อ ทีนี้เราไปดูภาพย่อยเช้านี้ว่า ไอ้ที่ย่อมาแล้วเนี่ยมันน่าจะไปไหนนะครับคือถ้าย่อมาให้ก็ดีนะสำหรับคน ที่ติด sell อยู่นะครับที่เราไม่คิดว่ามันจะขึ้นไปเมื่อคืนและมันขึ้นไป นะครับถ้าเขาย่อลงมาให้ถึงทุนเราก็จะออกก่อนก็ได้นะครับ พอออกมานะครับจะเข้าใหม่ก็ต้องหาตำแหน่งดีๆเข้านะครับ เราถ้าเห็นตรงนี้นะคือถ้าเราเห็นเนี่ย ถ้าเราเห็น low เห็น high เนี่ยอย่างถ้าอย่างง่ายใช่ไหมครับเราก็วัดไฟโบนัชชีไว้นะครับ low high นะครับคือถ้าตราบใดที่ไม่ทำ high ใหม่เหนือ1828ในภาคเช้าเนี่ย มันมีโอกาสจะ sideway down ทางนี้ด้านบนเราตี trend line มานะครับมันไปแตะมันเด้ง แต่ถ้าดูเส้นความชันนะครับลองตีเส้นความชันมาอันนี้ high ใช่ไหมครับลองตีดู ถ้าตราบใดยังไม่เบรกเส้นความชันเนี่ยมันมีโอกาสจะหลุด low มาทางนี้ได้นะ เดี๋ยวถ้าหลุด low เดิมมาตรงนี้ก็จะลงมาทาง1823อะไรนี่นะครับถ้าลึกกว่านั้นมันจะมี21นะครับแล้วก็20นะครับถ้าเราติด sell อยู่โซนพวกนี้ เขาลงมาให้เราปิดก่อนดีกว่า นะครับตราบใดที่ไม่หลุดตรงนี้1824เดี๋ยวภาพมันจะเป็นการ อาจจะกลับไปทดสอบ high เดิมแล้วก็ขึ้นต่อไปเลยนะครับมันจะมีโอกาสขึ้นต่อได้อีกหน่อยหนึ่ง นะครับอันนี้ไอเดียของ XAU ภาคเช้านะอาจจะพูดยาวนอกเรื่องนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวไอ้คนสมาชิกที่ผม ที่เทรดตามผมอยู่ก็เดี๋ยวเรา อัปเดตกันต่อนะเพราะว่ามัน real time กว่านะครับถ้างั้นนะครับไอเดีย XAU นะครับเช้านี้มันมีโอกาสย่อในภาพเล็กนะ แต่ถ้าตราบใดถ้าไม่ย่อไม่หลุด low ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีโอกาสภาพจะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ขึ้นไปใหม่ได้ นะครับไอเดียของ XAU ภาคเช้าสวัสดีครับ